มาร่วมเปิดช็อปใหม่ของทางรีบอชที่เขารีโนเวทนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าเอ,อ่อตั้งแต่เราได้มาเป็นส่วนครอบครัวรีบอชเนี่ยทำให้เราได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าแม้แต่รองเท้าที่เขาตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรนนิ่งหรือว่าการรันนิ่งหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่สามารถเอามาใส่ในชีวิตประจำวันในชีวิตปกติได้นะครับ <ๆ S 1> เราก็ <ๆ S 2> ร <ๆ Imperial. S 2> ู้สึกชอบมากๆครับมอก็บอกว่าลองใส่บทุกุเลยใช่ครับผมเพราะว่าก่อนที<ๆ>่เราจะมา โปรโมทสินค้าเราก็ควรที่จะต้องรู้ดีเทลของแต่ละอย่างก่อนซึ่งเรารู้สึกว่ารอ,องเท้าของทางรีบอี่ยตอบโจาทาบบออยก์การใช้ชีวิตเรามากเพราะเราทั้งชอบวิ่งชอบออกกำลังกายแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างเช่นรุ่นขับ C85 อ i n ซ์ทีไนี่ยก็คือสามารถใส่ไปต่างประเทศได้ตลอดแล้วก็ใส่เข้ากับแมทช์กับชุดได้ง่ายมากๆแสดงว่าชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษด้วย <c oughs> ใช่ครับใส่บ่อยมากใส่จนตอนนี้ต้องมาซื้อเพิ่มแล้วครับผม ยังไงปะคะเวลาเราใส่ไปต่างประเทศเอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเริมกินค่นี้เป็นพิเศษแล้คือข้างในมันนิ่มครับผมและอย่างที่ผมชอบมากคือมันสามารถแมทกับชุดเราได้ทุกรูปแบบไม่ว่าเราจะใส่เป็นกางเกงผ้ากางเกงยีนหรือแม้แต่กางเกงขาสั้นก็สามารถแบทได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มินิมอลม,มากๆและสามารถให้เราแต่งตัวได้อย่างสนุกครับาดครมครับผมก็อยากจะฝากนะครับกับทางรีบอกซซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีรุ่นใหม่เข้ามาที่สาขา เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับใครที่แวะเวียนไปแวะเวียนมาก็มาที่สโตร์ของรีบอกได้นะครับผมแบงค์พัับไม่ค่ะได้ไลฟ์ไปเล,<า>ลวก็ตามดูกระแสอยู่เรื่อยๆเลยครับก็รู้สึกว่าก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติข,ของหนังอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเราทําหน้าที่การเป็นนักแสดงได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเสียดายกับการที่เราแสดงหนังเรื่องนี้ไปแล้วหลายคนก็ชมการแสดงของแบงค์เรื่องนี้มากดีใจครับผม ที่หลายๆคนชอบแล้วก็คือทีมนักแสดง,ท,งทีมงานทุกคนเราเต็มที่กับหนังเรื่องนี้มากฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้ทำพาร์ทเราได้รับผิดชอบพาร์ทที่มันเป็นพาร์ทหลักของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ดีใจมันคุ้มค่าที่เราลงทุนลงแรงแบบเหนื่อยกับเรื่องนี้ดนต้นักไปเลยพอได้เห็นแบบว่าคํามมจคนดูอะไราเงี้ยมันก็คุ้มนะครับเพราะว่าพอผมไปถามฟี e แ b a c k หลายๆคนมาว่าเฮ้ยเต๋อในภาพยนตร์กับตัวเราเนี่ยเหมือนกันไหมซึ่งแต่ละคนก็จะบอกว่าแตกต่างกันมากแม้แต่พิมพ์เองที่ที่แบบว่า อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกว่าภายในภาพยนตร์กับตัวจริงของเรามันแตกต่างกันมากๆเลยพิมพิมเขาว่าไงบ้างคะกับผู้เลเตอเนเขาก็บอกว่าแบบเออไม่ไม่คิดเลยว่าจะสามารถสแสดงออกมาได้ต่างจากตัวจริงขนาดนี้ยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นทุกโปรเซสของเราไม่วม้จะเป็นตอนที่เราแบบตัดผมตอนที่เราลดน้ําหนัก,กนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการที่เราได้มาเห็นเราได้มาเห็นเต๋อในจอภาพยนตร์ครับ ดูครับมาดูวันรอบสื่อเลยใช่คือกระแสหนังไทยมามาแรงหลายรครับผมอ,อนนี้ก็เป็นหนึ่งที่แบารงอนนนรนรใช่คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่กระแสหนังไทยของเรามีหลากหลายรสชาติให้ให้ผู้ชมได้เลือกเสพมากๆไม่ว่าจะเป็นหนังผีหรือว่าหนังเกี่ยวกับเพื่อนมิตรภาพหรือว่าหนังเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าก็เลดดลฟ์ก็เป็นอีกอีกช้อยหนึ่งที่ที่จะให้ผู้คนได้เห็น อีกเฉดหนึ่งของภาพยนตร์เหมือนกันครับก็รู้สึกดีใจที่หนังเราได้เข้าช่วงนี้ได้เป็นออปชั่นให้กับคนดูได้เลือกดูว่ามันมีหนังหลากหลายรูปแบบนะให้เราได้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์กันครับแบงค์แสดงราบอกว่ามีคนไม่ชอบด้วยแสดงว่าเราก็มีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบมันไม่ได้เยอะอ่งี้ยอนตลอดเลยครับผมนั่งถ่ายท t ิตเตรยเฟซบุ๊กดูช็ของเลนไลฟ์เพราะว่าเราอยากจะเอาสิ่งที่เป็นคอมเมนต์ของคนดูมาพัฒนาต่อในผลงานของเราในอนาคอเงียส่วนตัวพอเรา่านคอ าายอย่างเงี้ยเรามีน้อยบ้างไหมแตบเกาไม่ชอบออจริงๆไม่มีน้อยเลยครับเพราะว่ามันเอาจริงๆถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับหนังมันก็เป็นเหมือนกับกาแฟอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เลือกเลือกที่จะมาดื่มกาแฟหรือว่าเลือกที่เข้ามาชมหนังก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไทป์ของการชอบความชอบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเราก็ยอมรับตรงนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่หนังที่จะถูกจริตกับทุกๆคนอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่เราเลือกรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ เก็บคําคอมเมนต์มามาพัฒนาตัวเราต่อไปเรื่อยแล้วก็มาดูว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันมีผลงานต่อไปเราเราเราควรที่จะปรับแก้ acting ของเราตรงไหนไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ตรงไหนตรงไหนที่เราอาล้วรู้สึกว่ามันเป็นเิ่งทีนเราคิดเว้ตั้งแตกแรกอนเกแน้วิ่เกิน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 กินเกินเกินเ่แนเกอนเคินเกินเกินเกนเกินเกนกมนเนเนเกนกินเนเกเกกินเกินเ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 อเนมเนนังนเนนกนเนเกน เกี่ยวกับอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครแล้วกันซึ่งเรียกว,ว่าเป็นโซนด้านมืดของใช่ซึ่งความชอบหรือว่าความไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของของคนดูอยู่แล้วเรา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 ไม่เก็บเรื่องนี้มานอยอยู่แล้วครับซึ่งแคแ่เขาชมการสแสดงของนักสแสดงหรือว่าการเอ่อเรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อไปแล้วก,เก็เราก็ดีใจมากๆอะไรอย่างนี้เราชอบเป็นพิเศษแหละคะมีไหมคะแบบที่เขามาชมหรือว่าอะไรเอ่อถ้าเขาชอบเป็นพิเศษก็เขาก็จะบอกว่าเออแบงค์ไม่เหมือนแบงค์เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วเราไม่อยาากจะทใํใ คาแรคเตอร์ของเต๋อออกมาที่ที่แบบออกมาแล้วมันเหมือนกับตัวตนเราซึ่งเรามั่นใจมากๆว่าคาแรคเตอร์ของเต๋อเนี่ยมันแตกต่างกับแบงค์ที่4อย่างสิ้นเชิงเลยครับเรื่องนี้เต๋อเราก็น้อมรับคำวิจารณ์ใช่ใช่กับตัวเลขเราเป็นไงเรื่องตอนนี้เดิมครับมาเนาะอืมครับเราคาดหวังไหมคะกับรายได้คาดหวังรายได้ไหมคือเราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสูงเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกไปว่า เราเรารู้อยู่แล้วว่าหนังเราจะมาในพเทนเชียลไหนของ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 ภาพยนตร์หรือว่าของกระแสหนังในตอนนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเท่าที่เราได้เห็นเราเราแค่ต้องการให้คนเนะี่ยมีโอกาสเข้าไปดูหนังเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทําได้ไดซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอันคอนโทรแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกเอ้ยเธอไปดูเธออะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ความชอบของเขาว่าเขาอยากจะไปดูหนังของเรา,าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่ง <Back. S 1> ครับ แล้วกลัวไหมแบบว่าเพราะว่าหนังที่เข้าลงตอนนี้ก็จะเป็นพวกหนังสยองขวัญหนังีอะไรเงี้ยแสงดีแล้วพอเป็นหนังของเราเอข<ล>ไปอะไรเงี้ยเออแล้วกลัวไหมมันจะแบบกระแสมันจะดอกโตอะไรเงี้ยถามว่ากลัวไหมผมว่าผมดีใจมากกว่าเพราะว่าหนังเราก็จะเป็นอีกออปชั่นหนึ่งให้ผู้คนเนี่ย <ใน S 1> ได้ได้เลือกเลือกดูอะครับหมายถึงว่าเราก็คงจะเบื่อนะสมมติว่าเราไปลงหนังแล้วเอ้ยนางผีนางผีนางผีนังผีเงการที่มีหนังแนวอื่นมาให้เราได้เล<ด>ือกชมมันก<ด>็เป<ด>็นอะไรที่มีสีสันแล้วก็ช่วยซัพพอร์ตวงการหนังไทยให้มัน ก้าวขึ้นไปได้อีกครับผมว่าผมว่าตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะกับการที่เราจะช่วยกันแบบผลักดันหนังไทยของเราเรบชิญชวนนัไทที่ยังไม่ได้ดูเลยครับใครที่ยังไม่ดูเรื่องเลนไลฟ์นะครับก็เลยนเชิญครับตอนนี้ยังอยู่ในโรงอยู่ับเพราะเพิ่งเข้าไปเองครับผมก็ยังไงก็ลองดูครับลองเปิดใจดูกับหนังที่อาจจะเป็นหนังที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันในในประเทศไทยแล้วก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของของตัวชีวิตของความรักของ กูเทพหานาครจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งกับดังเรื่องเรนไลน์ขอาคุ